เดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนที่เกิดในราศีธนู เปลี่ยนแปลงแรงสุดๆ แรงมากนะครับ แรงจนสั่นสะเทือนกับชีวิตของท่านนะครับ ท่านจะผ่านพ้น ท่านจะเจอปัญหา ท่านจะแก้ไขปัญหาโดยวิธีการอย่างไร รูปแบบไหน มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องที่เกิดในราศีธนูทุกท่านครับ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เดือนสุดท้ายของราศีสุดท้ายที่เราจะได้มาคุยกัน พยากรณ์บอกเล่าสู่กันฟังในเรื่องของดวงชีวิตนะครับ เราจะพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะมันอาจจะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็เป็นไปได้นะครับ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเลือกเอาข้อแนะนำแนวทางที่ดีไปปรับใช้อะไรที่มันรู้สึกว่าไม่ดีเราก็จะได้เตรียมตัวป้องกันเพื่อที่จะใช้ชีวิตแบบไม่ประมาทนะครับ อะไรที่ดีอยู่แล้วก็ส่งเสริมเป็นกำลังใจให้กับตัวเราได้เดินหน้าต่อไปสู้กับชีวิตได้จะผ่านพ้นปัญหาต่างๆไปนะครับ อันนี้เป็นแนวทางที่หมอฮักพยายามทำมาตลอดนะครับ ตั้งแต่รับทำคลิปพยากรณ์ดวงลง YouTube มานะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ให้กับท่านที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักด้วยนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีธนูคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ชาวราศีธนูคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม จนถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม โดยการนับแบบโหราศาสตร์ไทย หรือว่าคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน จนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม โดยการนับแบบโหราศาสตร์ของตะวันตกนะครับ พี่น้องจะเลือกนับแบบไทย หรือว่าแบบทางตะวันตกก็สุดแท้แต่ท่านนะครับ ตามชอบใจตามถนัด หรือว่าท่านที่ได้ผูกดวงเป็นลัคนาราศีธนูก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับ ดูประกอบดูควบคู่กันไปไม่ว่าจะเป็นลัคนาหรือว่าเป็นราศีนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เลือกเอาตามชอบใจนะครับ เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ชีวิตนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรเราจะส่งท้ายปีนี้ด้วยวิธีการด้วยแนวทางอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานหรือว่าแนวทางวิถีชีวิตของชาวราศีธนูจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งมาแรงนะครับมาแรงแบบมาแบบน่า สะเทือนใจนะครับมาแบบน่ากลัวมาแบบใช้ชีวิตที่มันพลิกผันสุดๆนะครับเพราะว่าเป็น Tower คือเหตุการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นมาในชีวิตของชาวราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคมนะครับรุนแรงเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านนะครับ แบบรวดเร็วแบบปุบปับแบบกระทันหันไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงการทำงานการย้ายงานหรือว่าก็การตกงานอะไรประมาณที่มันรุนแรงอย่างนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นมาได้เช่นเดียวกันนะครับรวมทั้งเรื่องของเหตุการณ์บางอย่างในชีวิตประจำวันก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงแบบรูปแบบที่มันกลับด้านไปเลยหรือว่าพลิกแปลงแบบหน้า น่าประหลาดใจก็เป็นไปได้นะครับไม่ว่าจะเป็นชีวิตธรรมดารวมทั้งเรื่องของการที่เหตุการณ์ไม่คาดฝันอาจจะเกิดขึ้นมาด้วยนะครับอันนี้คือ Tower คือการพลิกเปลี่ยนสถานการณ์ชีวิตพลิกวิถีชีวิตของเรานะครับซึ่งค่อนข้างที่จะรุนแรงและมีผลกระทบต่อชีวิตของเราไม่น้อยเหมือนกันนะครับถ้าเราประมาทและรับมือกับการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ทันนะครับอันนี้พอเรารู้ตัวอย่างนี้นะครับพี่น้องชาวราศีธนูที่เข้ามาฟังนะครับก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับเพราะว่าชีวิตคนเราก็จะมีสองด้านเสมอไปเราต้องมีทางออกเราต้องมีทางแก้ยิ่งเรารู้ว่าจะมีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเกิดขึ้นมาเราก็ต้องควรระมัดระวังตัวเองนะครับเพื่อที่เราจะได้ผ่อนอะไรเหตุการณ์ที่มันไม่ดีเป็นแนวทางที่ดีขึ้นนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เรามาก่อนนะครับมาดูกันก่อนว่าชีวิตของเราในช่วงเดือนธันวาคมนี้ต้องระมัดระวังนะครับไม่ประมาทนี่เป็นแนวทางไว้ก่อนเลยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองนะครับเป็นหกดาบ หกดาบคือการคลี่คลายเห็นไหมครับมาจากความรุนแรงมีหกดาบมีการคลี่คลายแม้ว่าเราอาจจะเจอสถานการณ์ที่มันไม่ค่อยดี นะครับนั่นก็เป็นแนวทางหนึ่งนะครับแต่ว่ามีหกดาบมาเป็นตัวแปรมาเป็นตัวเปลี่ยนแปลงนะครับอะไรต่างๆที่รู้สึกว่ามันไม่ดีมันแย่มันก็จะมีทางแก้ไข ใช่ไหมครับอันนี้แนวทางของชีวิตก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับท่านจะคลี่คลายเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการงานวิถีชีวิตนะครับมันจะค่อยๆแก้มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงจากจุดที่เลวร้ายไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมการงานของท่านที่บอกว่าไม่ดีย่ำแย่ตกต่ำล้มเหลวท่านก็จะมีทางออกมีทางแก้มีทางแก้ไขมีทางเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับคนที่ตกงานอยู่ก็ยังมีโอกาสได้งานทำนะครับคนที่เปลี่ยนแปลงก็ยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับอันนี้คือการคลี่คลายการแก้ไขเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆที่มันไม่ค่อยดีมันเลวร้ายนะครับอันนี้มีทางออกทางแก้ที่จะค่อยๆเติบโตและค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็ขอให้มีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับมาดูส่วนที่สามของเรื่องชีวิตการงานนะครับเป็น Hermit นะครับมีไพ่พระฤาษีนักบวชผู้ที่คอยจุดแสงสว่างให้ท่านเดินหน้าต่อไป ชีวิตของท่านยังมีทางออกยังมีความหวังมีแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์เห็นไหมครับยังมีทางออกเสมอในเส้นทางของทุกชีวิตที่เรา ที่เราคิดว่ามันแย่นะครับเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตกใจกับคำว่าเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงกับความเลวร้ายกับสถานการณ์ที่ไม่เคยดีเราทุกคนผ่านการทดสอบแล้วท่านก็จะพบทางออกได้นะครับมีผู้ใหญ่ประเด็นที่หนึ่งนะครับมีผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือให้คำแนะนำให้แนวทางที่ดีๆนะครับให้แสงสว่างของท่านว่าท่านควรจะทำอย่างไรเดินหน้าต่อไปอย่างไรแก้ไขปัญหาอย่างไรแล้วท่านก็จะผ่านจากปัญหาต่างๆเหล่านั้นไปได้นะครับหรือไม่นะครับประการต่อมาคือเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญวาสนาอานิสงส์ของคุณงามความดีที่ท่านได้สั่งสมมาที่ท่านได้ทำมาก็จะเป็นสิ่งที่คอยเกื้อกูลคอยสนับสนุนให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีๆมีแสงสว่างในจิตใจขึ้นมาท่านก็จะพบทางออกได้นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ยกระดับจิตใจของท่านให้พัฒนาต่อไปด้วยนะครับมีความเข้มข้นมีความเข้มแข็งมีสติปัญญาที่มั่นคงขึ้นนะครับอันนี้เป็นส่วนของแนวทางที่จะตามเข้ามานะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับชีวิตในช่วงนี้ของคนที่เกิดในราศีธนูนะครับก็เพื่อประคับประคองจิตใจก็ทำบุญด้วยนะครับสวดมนต์ภาวนาหรือว่าจะทำอะไรเพื่อที่เราจะได้รู้สึกว่าความรู้สึกแย่ๆมันจะผ่านพ้นไปได้นะครับคือเพื่อพัฒนาตัวเองนอกเหนือจากการรอคอยความช่วยเหลือจากคนอื่นเราต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาจิตใจตัวเองนะครับทำสิ่งดีๆคิดดีทำดีนั่นก็จะเป็นสิ่งที่เราจะได้รับสิ่งที่ดีๆตอบแทนเข้ามาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ นี่คือดวงชีวิตดวงการงานของคนที่เกิดในราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางสำหรับคนที่รู้สึกว่ามันแย่มันกำลังเจอปัญหามันเจออุปสรรคอยู่นะครับแต่สำหรับท่านที่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับท่านก็ยกระดับพัฒนาตัวเองและเดินหน้าต่อไปเพราะว่ามีสิ่งที่คอยส่งเสริมสนับสนุนคือเรื่องบุญกุศลเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เรื่องของสิ่งที่ดีๆที่จะทำให้ท่านได้ก้าวหน้าต่อไปนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สองคือเรื่องของการเงินชาวราศีธนูจะมีเส้นทางการเงินเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นแปดดาบนะครับอาจจะมีรายจ่าย รายจ่ายที่จำเป็นจำใจจะต้องจ่ายเป็นภาระหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินที่เรายอมรับและก็ต้องจัดการแก้ไขสะสางรวมทั้งเรื่องของการใช้จ่ายเพื่อการดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับอันนี้เป็นส่วนจำเป็นที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องของการค่าใช้จ่ายเรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สองเป็นความมั่นคงแล้วนะครับอันนี้ส่วนที่ดีเป็นราชินีการเงินราชินีเหรียญ ความมั่นคงเรื่องของสินทรัพย์เรื่องของทรัพย์สินเงินทองพี่น้องชาวราศีธนูมีโอกาสที่จะได้เงินจำนวนเยอะๆในช่วงเดือนธันวาคมนะครับมีรายรับเข้ามาจากหลายช่องทางการงานดีขึ้นค่าตอบแทนมากมายขึ้นการค้าการขายดีขึ้นเงินที่มันเป็นสินทรัพย์ในครอบครัวก็จะเริ่มต้นมากมายขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับอันนี้เป็นส่วนที่ดีน่าพอใจสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นมาพยุงสิ่งดีๆให้เดินหน้าต่อไปนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสตาร์นะครับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นสำหรับคนที่เจอปัญหาเรื่องของการเงินการรอคอยการเงินอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับจะสมหวังจะได้รับโอกาสดีๆของการเงินมีเงินหมุนเข้ามาตลอดนะครับแก้ไขปัญหาของการเงินได้นะครับอันนี้ส่วนที่ดีนะครับอ่ะการเงินเริ่มดีขึ้นมีรายรับมีรายได้น่าพอใจจากจุดเล็กๆก็เติบขึ้นพัฒนามากขึ้นและมีความมั่นคงมากขึ้นด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเรื่องของความรักเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเอาความรักเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นสี่ถ้วยอาอาจจะไม่พอใจเท่าไหร่นักความรักการรอคอยความรักในช่วงนี้นะครับยังไม่เต็มที่อาจจะยังไม่ถึงเวลานะครับหรือไม่ก็อาจจะได้ความรู้สึกที่ดีๆตอบแทนมายังไม่เท่ากับสิ่งที่เราปรารถนานะครับใจจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับรักษาความสงบรักษาความมั่นคงของจิตใจการรอคอยมีแต่ว่าขอให้อย่ารอคอยด้วยความทุกข์นะครับเพราะว่ามันจะเป็นผลกระทบต่อชีวิตของตัวเราด้วยนะครับเอาใจเย็นๆในการรอคอยนะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองเป็นราชาถ้วยนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับการเติมพลังทางด้านจิตใจ จะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับอาจจะมีการเดินทางการพักผ่อนการท่องเที่ยวการขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเส้นทางของความรักและครอบครัวก็ยังเป็นสิ่งที่จะเติมเต็มเข้ามาได้นะครับทดแทนสิ่งที่เราขาดในความรู้สึกว่ามันยังไม่พอนะครับก็เอาทดแทนเข้ามาได้นะครับค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆซึมเข้ามาแบบนานนิดหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับความรักยังต้องรอคอยและยังไม่ใช่ในเวลาที่ความรักจะสมบูรณ์เต็มที่เท่าไหร่นักในช่วงนี้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นสองเหรียญนะครับการเงินก็ค่อยๆหมุนเข้ามาในครอบครัวนะครับคนที่รอคอยการเงินที่จะจุนเจือครอบครัวก็ค่อยๆเติบโตขึ้นมานะครับแต่ว่าแต่ว่าระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะครับอาจจะมีความจำเป็นต้องดึงเงินตรงนั้นตรงนี้มาปิดตรงนี้ตรงบ้างอะไรนะครับก็ขอให้เป็นแนวทางนะครับครอบครัวความรักยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นักนะครับรอคอยอดทนรอคอยสิ่งที่ดีๆที่จะตามมานะครับพี่น้องที่เกิดในราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูอุปสรรคทิศทางแนวทางการแก้ไขจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น แปดไม้เท้านะครับอางานใครแก้ไขค่อยเติบโตเติมโน้นเติมนี้ต่อตรงนั้นตรงนี้นะครับพัฒนาได้นะครับการงานของท่านยังมีโอกาสที่จะก้าวหน้ามั่นคงขึ้นค่อยเป็นค่อยไปคนที่ทำงานประจำก็จะมีโอกาสการขยายงานการสร้างโอกาสใหม่ๆเติบโตขึ้นคนที่มีอาชีพส่วนตัวก็จะเติมโน้นตรงนี้นะครับขยายโอกาสสร้างงานใหม่ๆเข้ามาได้ในช่วงเดือนธันวาคมนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามที่สองนะครับเป็น เก้าถ้วยนะครับเก้าถ้วยคือเรื่องของการติดต่อการสื่อสารกับผู้คนค่อนข้างที่จะเยอะในช่วงนี้การติดต่อผู้คนมากมายทีเดียวนะครับการค้าขายการเจรจาตกลงธุรกิจต่างๆก็ยังดำเนินไปได้ด้วยดีอยู่นะครับเพียงแต่ว่าท่านก็ต้องระมัดระวังข้อผิดพลาดที่อาจจะเกิดขึ้นเรื่องเอกสารเรื่องสัญญาด้วยความไม่ประมาทไม่รอบคอบก็จะส่งผลเสียด้วยนะครับรวมทั้งการที่เราอาจจะไปอยู่ในที่ชุมชนคนเยอะๆก็จะมีผลกระทบต่อสุขภาพด้วยก็เป็นไปได้นะครับระมัดระวังไว้ก่อนจะดีกว่านะครับไปไหนมาไหนก็ขอให้ระมัดระวังป้องกันตัวเองด้วยนะครับประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็น เจ็ด ถ้วยนะครับความคิดความฟุ้งซ่านอารมณ์จิตใจหวั่นไหวหรือไม่อาจจะคิดมากคิด ย้ำคิดอยู่เรื่องเดิมๆนี่ก็เป็นเรื่องที่ควรแก้ไขนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีธนูนะครับคิดมากคิดที่มันเพ้อฝันคิดที่มันวุ่นวายสับสนหาทางออกไม่เจอนะครับค่อยๆแก้นะครับอาจจะแก้ยากนิดหนึ่งแต่อย่างไรก็ตามก็เป็นสิ่งที่เรารู้ตัวเราเองนั่นแหละนะครับว่าทำได้หรือไม่ได้อะไรที่เป็นแค่ความคิดอะไรที่เป็นความใฝ่ฝันก็ต้องลองแยกแยะให้ถูกต้องเลยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของความคิดนะครับ อันนี้เป็นแนวทางทิศทางในการแก้ไขสำหรับคนที่เกิดในราศีธนูนะครับทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามว่าจะเป็นอย่างไรนะครับมาดูกันนะครับเป็นความมั่นคงเป็นราชาของการงานนะครับพี่น้องชาวราศีธนูครับท่านมีโอกาสที่จะเติบโตในเส้นทางของการงานก้าวหน้ามั่นคงขึ้นไม่ว่าท่านจะทำงานส่วนตัวหรือว่าทำงานอาชีพอิสระนะครับหรือไม่ก็จะเป็นลูกน้องเป็นพนักงานเป็น พนักงานประจำก็มีโอกาสที่จะเติบโตได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ให้ก้าวหน้าให้มั่นคงขึ้นอาชีพการงานของท่านจึงเป็นแนวทางที่ดีมากๆที่ท่านสามารถพัฒนายกระดับตัวเองนะครับจะมีความมั่นคงในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับวิถีชีวิตธรรมดาธรรมดาของท่านก็อาจจะเจอเรื่องที่ไม่ธรรมดาให้มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นมาแบบรวดเร็วปุบปับกระทันหันก็ขอให้เตรียมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับด้วยความไม่ประมาทมีสตินะครับเอารักษาสภาวะของความมั่นคงจิตใจให้ได้นะครับนอกจากนี้นะครับเหตุการณ์ร้ายทั้งหลายทั้งปวงนะครับท่านยังมีโอกาสที่จะได้พบหรือไม่ก็มีโอกาสที่จะได้แก้ไขเหตุการณ์ที่มันไม่ค่อยดีให้ผ่านพ้นไปสู่จุดที่ดีขึ้นกว่าเดิมท่านมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเกื้อกูลคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนผลบุญผลกุศลทั้งหลายทั้งปวงจะเป็นส่วนหนึ่งที่ท่านนะครับได้นำมา นำมาคือว่าเป็นสิ่งที่ดีๆคอยประคับประคองชีวิตของท่านให้ผ่านพ้นอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงไปได้นะครับนอกจากนี้ท่านยังมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือด้วยนะครับพี่น้องชาวราศีธนูก็มีโอกาสที่ดีๆที่จะผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้สู่ความมั่นคงสู่ความก้าวหน้าในเรื่องของการงานที่จะดีขึ้นเติบโตขึ้นต่อไปด้วยนะครับเส้นทางของการเงินดีมากๆเลยนะครับรายรับรายได้จะดีขึ้นทรัพย์สินเงินทองจะพุ่งมากขึ้นนะครับมีเงินจำนวนเยอะๆเข้ามาด้วยนะครับแต่อย่างไรท่านก็ต้องระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับด้วยความจำเป็นหรือว่าเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ท่านต้องเสียทรัพย์ไปด้วยก็เป็นไปได้นะครับระมัดระวังนะครับเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะครับความรักยังต้องรอคอยนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีธนูครับอาจจะยังไม่สมหวังอาจจะยังไม่ได้เจอเจอกันในช่วงเดือนนี้หรือไม่มีช่วงระยะเวลาที่เรารอคอยแล้วยังไม่ยังไม่เต็มที่นะครับก็ต้องอดทนใจเย็นๆรอคอยไปก่อนนะครับสำหรับคนที่กำลังรอคอยความรักนะครับเรื่องของโอกาสทิศทางการแก้ไขปัญหานะครับท่านยังมีโอกาสดีๆในการที่จะมีความสำเร็จสมหวังตามที่ท่านปรารถนาเพียงแต่ว่าท่านก็ต้องระมัดระวังการติดต่อการสื่อสารการที่จะอยู่ในท่ามกลางคนเยอะๆก็อาจจะส่งผลเสียด้วยนะครับการค้าขายการติดต่องานถ้าไม่รอบคอบจะมีผลกระทบต่อชีวิตของท่านต่อการงานของท่านด้วยนะครับแต่ว่าเรื่องของสุขภาพก็เป็นสิ่งที่ควรระมัดระวังนะครับแต่ว่าโอกาสของท่านนะครับพี่น้องชาวราศีธนูจะก้าวหน้าจะมั่นคงขึ้นจะมีการงานที่ดีขึ้นมีความมั่นคงร่ำรวยมีความสำเร็จในชีวิตของท่านนะครับขอเป็นกำลังใจให้ท่านผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคจนกระทั่งได้รับความสำเร็จความสมหวังความรุ่งเรืองนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในราศีธนูในช่วงเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาครบแล้วนะครับทุกเรื่องการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางการแก้ไขก็เป็นการพยากรณ์ ในวงกว้างๆนะครับไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะไม่ตรงกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์นะครับดูแล้วก็ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูที่ยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาวราศีธนูทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสุขความสมหวังมีความก้าวหน้ารุ่งเรืองผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทุกอย่างไปด้วยความมั่นคงนะครับสวัสดีครับ